ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานนะครับผมหน้างานช่างเล็กนะครับผม ช่างเล็กแต่ไม่เล็กนะครับก็วันนี้นะครับพามาดูวิธีการตัดบัวแล้วกันนะครับผมก็สีที่ใช้นะครับก็จะเป็นสีโอ๊กนะครับประมาณนี้นะครับก่อนที่เราจะตัดนะครับก็ให้ตีเต้านะครับ ตีเต้าเข้าไปก่อนนะครับนี่จะเห็นว่า ตีเต้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ เวลาตัดนะครับก็ตัดทั้งล่างและก็ทั้งบนนะครับ แบบนี้นะครับต้องกั้นหายใจไหมครับ
นั่น
ฮะ
นั่น
นี่นะครับนี่ช่างเล็กนะครับไม่ใช่หลวงพี่หรือหลวงพ่อนะครับนี่มาทำงาน นะครับนี่แบบนี้นะครับ ถ้าเวลาตัดนะครับหัวเราะไม่ได้ถ้าหัวเราะมันจะไม่ตรง นะครับ ใช่นะครับนี่ดูใกล้ๆแล้วกัน นะครับเวลาตัดจริงๆต้องกั้นหายใจนะครับ ใช้ปลายแปรงนะครับ นี่แบบนี้นะครับก็จะ ต้องมือนิ่งๆเลย นะครับ นี่นะครับเทคนิคก็ไม่มีอะไรยากนะครับก็ดูที่ตัดมาแล้วนะครับนี่ นะครับคมกริบนะครับนี่ นะครับ คมกริบเลย นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็จริงๆแล้วอันนี้ต้องทากี่รอบช่าง
สองครับ
สองเที่ยวนะ
ครับ
เราจะสองเที่ยวนะครับก็จริงๆแล้วถ้า งานนะครับอันนี้ต้องทำให้เปรี้ยเลยนะครับเพราะว่าเจ้าของบ้านเขามานอนดูอยู่นะครับสุดยอด นะครับ เรื่องเราทาเองนะ
ได้
ครับเจ้าของบ้านทาเองนะครับเพราะว่า งานแบบนี้นะครับก็ทำได้อยู่นะครับทำได้เราก็ทำประหยัดใช่ไหม
ใช่ครับ
ประหยัดนะครับเราช่วยกันประหยัดจริงๆแล้วนะครับ งานแบบนี้นะครับถ้าเราทำเองได้นะครับดีมากๆเลยนะครับเพราะว่า เกิดอะไรขึ้นเราก็ทำเองได้อีกเหมือนเดิม ใช่ไหมช่าง
ใช่
ครับผม
เวลามันลอกก็ทำเองได้
ก็นี่นะครับผมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแหละเทคนิคและวิธีการทาสีบัวนะครับหรือสีกันเปื้อนแล้วกันนะครับเพราะว่า บริเวณข้างล่างนี่นะครับมันจะต้องถูกไม้ถูพื้น มันจะต้องถูกไม้ถูพื้นแน่ๆนะครับไม้ม็อบนั่นแหละนะครับดันตึ้มดันตึ้มนะครับแบบนี้นะครับยังไงก็โดนนะครับก็ ถ้าลอกเป็นยังไงช่าง
ลอกก็ทำใหม่
นะครับหมดเรื่องนะครับ ก็นี่นะครับผมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแหละแคะแซะแงะเอามาฝากเห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ